เจ CHANNEL สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังอยู่กับผมนะครับ ที่หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วัดมณีขวัญชัยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับ วัดมณีขวัญชัย ครับเจก็พาเข้ามาดูนะครับ ต้นตะเคียนใหญ่ครับผม ตะเคียนคู่ ใหญ่มากครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ แล้วแต่นะครับ ว่าใครจะมองเห็น ใครมองเห็นอะไรบ้างครับผม ครับผม ใหญ่ไหมล่ะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ ดูสิครับ ฮะ ตะเคียนใหญ่มากเลยครับผม ครับ เจจะพาทุกคนมาดูร่องรอยการเอาแป้งมาลูบนะครับ ครับ เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นเป็นอะไรครับ แล้วแต่โชคคนนะครับผม แล้วแต่โชคแต่ลาภเนาะ ท่านใดมองเห็นเป็นเลขอะไรนะครับผม ก็เก็บภาพมาฝากครับ พอดีผ่านมา หลังเขื่อนพอดีครับ ถ้าจะให้ผมมองผมก็จะเห็น14ครับ มี1มี4นะครับผม แล้วก็87ครับผม14กับ87ครับ จากมองดูโดยรอบครับผมก็รู้สึกว่า น่าจะ ไม่ธรรมดาครับ คงจะมีคนได้โชคได้ลาภมากมาย นะครับผม ครับ นี่เลยครับผม ซื้อข้าวของมาถวาย มากมายครับผม แสดงว่าไม่ธรรมดาแน่ๆเลยครับผม แล้วแต่โชคเลยนะครับงวดนี้ครับผม ใครเห็นอะไรยังไงครับผม ครับผม อลังการครับผม ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมกดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋นะครับผมคลิปนี้ก็เอาฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเอาโชคเอาลาภมาฝากทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมรักทุกคนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย
Kick.